เลือกอาหารที <Pf ing. S 1> <Brain. S 2> ่เหมาะกับโรคเบาหวานเลือกอย่างไรที่แรรมีคาตอบให้ค่ะอาหารที่เหมาะกับโรคเบาหวานต้องเลือกอาหารที่มีน้ําตาลต่ําและใยอาหารสมอาหารที่มีน้ําตาลต่ําเราต้องดูค่าดดชนีน้ําตาลค่าดัชนีน้ําตาลเป็นค่าที่บอกให้ทราบว่าอาหารที่เรากินเข้าไปสามารถเปลี่ยนเป็นน้ําตาลในเลือดได้รวดเร็วเพียงใดมีค่าระหว่าง1ถึง100ค่ะถ้าเป็นอาหารที่เป็นโซนเขียว โซนสีเขียวคือมีค่าดัชนีน้ำตาลปั่าและมีใยอาหารสูงก็ได้แก่ผักใบเขียวถั่วเมล็ดแห้งนมรสจืดแอปเปลิลส่วนอาหารโซนสีส้มควรบริโภคอย่างจำกัดค่ะมีค่าดัชนีน้ำตาลปานกลางได้แก่ฟักทองเผือมันข้าวโพดข้าวกล้องขนมปังโฮวีผลไม้รสหวานน้อยอ่าส่วนอาหารโซนสีแดงเรียกว่าหลีกเลี่ยงการบริโภคเลยค่ะ เพราะมีค่าดชัชนินปตานสูงและมีใยอาหารปั่มก็ได้แก่พวกข้อนเหนียวมันฝรั่งโดนัทน,น้ำตาลน้ำผึ้งเป็นต้นคนที่เป็นโรคเบาหวานการเลือกรับประทานอาหารสําคัญมากๆนะคะและถ้ามีปัญหาในเรื่องการรับประทานอาหารพี่ปราก็มีตัวช่วยค่ะสารอาหารที่สําคัญคอยติดตามพี่ปลาเลยนะคะเชื่อพี่ปลานะคะ